POCO M สาม สมาร์ทโฟนสเปคครบครันในราคาเบาๆ เตรียมเปิดตัวในประเทศไทยเร็วๆนี้ ยอดจอง iPhone สิบสอง สูงกว่า สอง ปีที่ผ่านมาอย่างมาก แม้สภาพเศรษฐกิจจะย่ำแย่ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ในช่วงเย็น เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที ครับพูดข่าวไอทีในคลิปนี้จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ POCO ที่หลายๆคนเนี่ยสอบถามเข้ามาว่าจะเข้าไทยเมื่อไหร่ แต่ก่อนไปรับชมข่าวสารฝากเพื่อนกดถูกใจกด Subscribe ช่องของเราด้วยเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่เรามาอัปเดตแบบนี้กันเป็นประจำในทุกวันนะครับ เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา POCO เพิ่งจะเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ POCO M สาม โทรศัพท์มือถือราคาประหยัดสเปคครบครัน ทั้งกล้องหลัง สาม ตัวแบตเตอรี่ หกพัน และอื่นๆอีกมากมายเลย ถ้าใครกำลังสนใจโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้อยู่ก็ไม่ต้องรอกันนานแล้วเพราะล่าสุด POCO ประเทศไทยได้ประกาศบอกใบ้เล็กๆว่าเราอาจจะได้พบกับตัว POCO M สาม ในบ้านเราเร็วๆนี้ก่อนหน้านี้นะครับ POCO ประเทศไทยได้ออกมาโพสต์บน Facebook เกี่ยวกับงานเปิดตัว POCO M สาม เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา และล่าสุดก็ได้มีการโพสต์ใหม่ออกมานะครับ ขึ้นเป็นรูปภาพที่ระบุว่า POCO M สาม กำลังจะมาถึงประเทศไทยเร็วๆนี้ โดยให้รอติดตามข่าวสารได้จากทางแฟนเพจของ POCO บน Facebook เรียกได้ว่าการมาของตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้อาจจะมาเร็วขึ้นนะครับ ถึงแม้ว่าจะเพิ่งเปิดตัวไปไม่กี่อาทิตย์เองนะครับ สเปคของตัว POCO M สาม หน้าจอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี หกจุดห้าสาม นิ้วความละเอียด Full เอช ดี Plus Refresh Rate หกสิบ เฮิรตซ์ ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon หกหกสอง ซี พี ยู Adreno หกหนึ่งศูนย์ RAM สี่ กิก ROM หกสิบสี่ กล้องหลัง สี่ ตัว สี่สิบแปด ล้านพิกเซล มาโคร สอง ล้าน depth sensor สอง ล้านพิกเซล กล้องหน้า แปด ล้านพิกเซล รูฟัง สามจุดห้า มิลมีมาให้ แบตเตอรี่ หกพัน มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์ มาพร้อมกับ เอ็ม ไอ ยู ไอ สิบสอง for Pocophone บนพื้นฐานของ Android สิบ นะครับ น่าเสียดายที่ตอนนี้ทาง POCO ยังไม่ได้เปิดเผยวันเปิดตัวและก็ราคาวางจำหน่ายในประเทศไทยออกมา แต่ต้องมารอรุ้นกันนะครับว่าเปิดตัวเมื่อไหร่อะไรยังไงเนี่ยเราจะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาต่อที่ข่าวที่สองครับ เริ่มวางจำหน่ายกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวโทรศัพท์มือถือ iPhone สิบสอง ทุกรุ่น ตั้งแต่เที่ยงคืน หนึ่ง นาทีของวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา ซึ่งมีข้อมูลที่น่าสนใจเปิดเผยออกมาว่าแม้สภาพเศรษฐกิจจะย่ำแย่ขนาดไหนนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีผลกระทบต่อยอดขายของ Apple แต่อย่างใดเลย เพราะยอดจองของ iPhone สิบสอง ในบ้านเรามีจำนวนเพิ่มมากขึ้นกว่าคราว iPhone เอ็กซ์ เอส และ iPhone สิบเอ็ด เป็นอย่างมากเลยทีเดียว โดยข้อมูลนี้นะครับได้รับการเปิดเผยจากทางค่ายโทรศัพท์มือถือค่ายหนึ่งที่ไม่ได้ระบุยอดขายออกมานะครับแบบเป๊ะๆว่า iPhone ว่า iPhone เนี่ยมียอดจองเท่าไหร่ แต่ให้ข้อมูลเพียงว่ายอดจองที่เพิ่มขึ้นมา เป็นยอดที่เพิ่มขึ้นมาจากเดิมแบบมีนัยสำคัญ ซึ่งเป็นไปได้ในทิศทางเดียวกันนะครับ และได้มีการนำเสนอข้อมูลจากแหล่งข่าวในสายโทรคมนาคมว่ายอดจองนี้เนี่ยมีจำนวนเพิ่มขึ้นกว่าเดิมถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยปัจจัยหลายๆประการ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการเปลี่ยนรูปลักษณ์ดีไซน์ใหม่รองรับเทคโนโลยี ห้าจี และโครงการคืนภาษีของรัฐบาลช็อปดีมีคืน สภาพเศรษฐกิจมีผลต่อการใช้จ่าย แต่ iPhone คือการลงทุนระยะยาว นอกจากนี้ยังมีข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องของสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันด้วย ว่าจะส่งผลต่อการตัดสินใจในการซื้อหรือไม่ และเราก็ได้รับคำตอบว่าในปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ยากลำบากจริงๆสำหรับหน่วยงานหลายๆฝ่าย แต่การที่ยอดจอง iPhone สิบสอง มีจำนวนที่มากขึ้นเยอะขึ้น คาดการณ์ว่ามาจากการที่ลูกค้าเนี่ยเห็นว่า iPhone เป็นการลงทุนระยะยาว ซื้อแล้วใช้งานได้ยาวๆหลายปีนะครับโดยรุ่นนี้เนี่ยมักจะมีการเปลี่ยนแปลงที่เยอะและรองรับเครือข่าย ห้าจี ด้วย และการที่มีการโปรโมทอย่างต่อเนื่อง จึงทำให้ผู้คนเนี่ยสนใจโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้เป็นพิเศษ และยอดจองก็ปังมากๆเลยนะครับ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรามาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วก็เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกับอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย